สาหัสสากัน สาหัสสากันไม่เพื่อน
สุดเลยจ้ะ
มาเลยค่ะ
ยังไม่ได้หาย
ตามมา
โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะคะ
วัฒนะ
นี่ทดสอบ
พักกายก่อนพักเอาแรงก่อนตรงนี้
ครับ
ตรงไหนคะ
มาเลยครับ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะตามมาติดติด
ใจเย็นอย่าอย่าเร่งตัวเองครับ
อึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เจ้าหน้าที่มันมารอรับอยู่ตรงนี้
โอ้โห ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะฮึบได้ได้ค่ะได้ขอบคุณมากค่ะได้ค่ะฮะ
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละ
มาเศร้าเมื่อยเร็วๆมาเศร้าเมื่อยมามาไม่เอลมาให้พ่อชิดถ่ายให้เรามาเมื่อยเศร้าเมื่อย
สวนั่งพัก
ครับ
น้องเศร้าเมื่อยกันนะคะ ตรงนี้
มาจุดสวนั่งพัก
แม่อ่ะเงยเงยหน้าครับแม่เงยหน้าอ่ะแม่เนียงนั่ง
สวนั่งพัก
นี่ยังมา
อันนี้มันถ่าย
ดูเสียงเสา
คนถ่ายคนถ่ายกันนางเสา
ดูเสียงเสา
เออเออเตรียมเตรียมค่ะเตรียม
นี่
หน้าเลยหน้าหน้า
ตรงนี้แหละ
นั่งได้ไม่เนียงนี่
เออยืนก็ได้เอาถ้ายืนมองเห็นไหมว่าชิดเห็นอยู่นะ เสานะคะ
มาตรงนี้บ้าง
ไม่แป๋ว
วีมานั่งนี้วีมานี่แป๊วมานี่
มือกล้องก็มารออยู่ข้างบนนะคะพ่อชิดเดินมาด้วยกัน
หวีอยู่ไหน
แม่ตุ้มกับพ่อณรงค์นะคะ มาถึงก่อนเพื่อน
เป็นลมตรงกลาง
แม่วีมาหรือยัง
กดต้นนั่นแหละกดต้นนั่นแหละครับ
มามามา
โอเคครับโอเคแล้วโอเค
น้องให้แน่น
เบิร์ดยังเบิร์ด
อ่ายิ้มได้ครับ
เราบอกหู
ทำท่าหน่อยทำท่าหน่อยอ่าท่าบูดหัว
ซื้อท่าซื้อท่า
สู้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 
ครับ
เป็นมูจะบูดหัวนะ
มามามาขึ้นมา
อ่ะกดกดไลค์ให้ให้กันหน่อยครับ
โอเคจ้ะ
แน่นางไม้คือยืนผู้เดียว คือปนังของเขา
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ดึงดึง
ขึ้นมาขึ้นมา
ลูกน้องน้ำอุ่นเนี่ยน้องน้ำอุ่นอยู่ไหน
แม่แม่ลูกเออ
อ่ะลุงลุง
ไฟใสล่ะ
มานี่คือลงมันมานี่
พื้นแล้วมันมา
ลงใช่ไหมเนี่ย
ทางนี้
ให้เราคอยคอยถ่ายวิดีโอ
ยังยังยังบ่ได้ขึ้น
ขึ้นมาเลยน้องอุ่นมาหรือยัง
น้ำอุ่น
มันแดงสองร้อยห้าสิบมันหาร้อยเมตร
อือหือ
น้ำอุ่นไม่ได้ขึ้นมา
เหรอ
เราจะเลือก
โอ้น้ำอุ่นมากับพ่อ น้ำอุ่นล่วงไปแล้ว
ลงหมายถึงว่าอะไรกลับไปบอก
มันขวมไปขวมมา
ทางนี้ทางนี้ได้ทางนี้จะมีไปรอดท้องช้างจะรอดท้องช้างก็เหมือน
ไปทางไหนคะ
แล้วสวยไหมครับ
บายยายมาสิบท่านมัวมะ
รอดเลยสวยบ่
ไม้รอดเลยอายุยืนก็เอาใครจะถ่ายให้
จอยจอย
จะไปนั่งนู่นให้เหนียว
มาพ่ออาคีโอ้คอยปวดหัวเข่าเลยนะ
มีใครอีกไหม
มาอีสาน
คนเสือแดงเป็นคนนำทีมเดี๋ยวนี่นี่แหละดูแรก
เปล่าเร็วเร็วเร็วเขาจะดูแล้วนะ
ขี้ขี้ขี้ถ่ายรูปหน่อยจ้า
ไปทางนี้ได้หรอทางนี้ไปรอดท้องช้างทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ตรงทางนี้ก็ทางธรรมชาติเขาบอก
หืม
เอาแบบนั้น
แบบเหนื่อยๆนี่แหละ
เลยครับสองสามสองสามสองสาม
นับไป
สอง
โอ้
สาม
โอเคขอบคุณค่ะวิ่งกันยังสี่แล้วเพื่อน
ไอ้